สวัสดีเพื่อนๆช่างที่ติดตามทาง YouTube นะครับผม วันนี้เราจะมารีวิว แอร์ Speed Type ขนาด 19,000 BTU ของ Panasonic ครับ ที่หมู่บ้านบางบัวทองสุพรรณบุรีครับผม เราจะมาจับอุณหภูมิหน้าเครื่องว่าลงต่ำสุดได้กี่องศา เราจะจับให้ดูกันแบบชัดๆนะครับ คลิปเมื่อกี้หลุดครับเน็ตหลุด ครับผมตอนนี้อยู่ที่ 5.3 นะครับ เราวัดให้ดูกันแบบตรงๆนะครับ ไม่ได้โมเมครับ น่าจะต่ำสุดแล้วครับ 5.3 องศา ไว้คลิปหน้าติดตามกันต่อไปนะครับ ว่าเราจะมาทำอะไรกันที่ไหนครับ ครับ ขอบคุณครับ